ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงวันที่1ถึงวันที่15กันยายน ดาวการเงินยังโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองเป็นช่วงห่วงของดวงชะตาที่จะมีโอกาสต่างๆทางการเงิน นะฮะจะมีโอกาสค้าขายจะดีจะเห็นกำไรนะสำหรับนักค้านักขายในช่วงจังหวะนี้นักเก็งกำไรนักลงทุนระยะสั้นๆก่อเกิดผลกำไรก่อเกิดผลประโยชน์กับเงินกับทรัพย์สินของท่าน จะมีโอกาสที่จะมีคน นำทรัพย์สินเงินทองของมีค่ามาให้ หรือจะมีคน มาช่วยเหลือทางการเงินมันจะแปลว่าจะมีได้โอกาสได้ลาภปากก็ได้ จะมีคนมาอำนวยความสะดวกเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะก็เกิดขึ้นได้ช่วงนี้เหมาะเจรจาไก่เกลี่ยกับผลประโยชน์ต่างๆที่เกี่ยวกับเงินทุกประเภทนะดาวการเงินที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยท่านใดที่มีการขัดแย้งกับใครเรื่องเงินทองทองไปเคลียร์ไปไก่เกลี่ยจะสำเร็จ นะฮะและรวมไปถึงว่านะฮะนักเสี่ยงโชคนะฮะนักเก็งกำไรนะฮะ มีโอกาสได้ลาภมาแบบคาดไม่ถึง เป็นช่วงห่วงดวงชะตาที่ซื้อของมาขายก็เห็นกำไรในช่วงจังหวะนี้นะ ฮะได้ลาภทางการเงินมีเงินง่ายๆเข้ามานะฮะมีโชคฟุกถูกหวยก็เป็นไปได้ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะฮะ ดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะจะมีช่องรับเงินหรือที่มาแห่งเงินให้เราตัวเราเนี่ยได้เงิน มากกว่า1ช่องนะฮะมีช่องรับเงินเพิ่มมีช่องทางรายได้เสริมมีช่องทางรายได้พิเศษหรือมีเงินพิเศษ นะฮะบางสิ่งที่ไม่ค่อยได้บ่อยๆนะฮะเข้ามาในกระเป๋าหรือหมุนเข้ามาในบัญชี มีเงินง่ายๆนะเข้ามาสู่ชะตา จะมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะจะได้ลาภจากผู้ใหญ่จะได้ลาภจากคนที่มี ตำแหน่งนะฮะมากกว่าหรือจะมีโอกาสได้ลาภจากต่างประเทศท่านใดที่ดำเนินการต่างๆเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะมีความสำเร็จนะฮะบางท่านได้ลาภเป็นความรู้นะฮะเป็นการศึกษาชั้นสูงนะฮะหรือมีผู้ใหญ่มาเกื้อกูลสนับสนุนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารนะฮะหรือให้การช่วยเหลือดีนะฮะเป็นคนที่อาวุโสกว่านะฮะ ลักษณะของดวงดาวเนี่ยนะฮะยังมี ดวงเนี่ยได้ปฐมเกณฑ์เป็นช่วงที่เนื้อหอมดึงดูด ต้องจิตต้องตาต้องใจผู้พบเห็น กลิ่นกายนะฮะวาจานะฮะท่วงทีการแสดงออกต่างๆจะเป็นที่ดึงดูดนะฮะต่อต่างเพศมากเป็นพิเศษนะฮะ สำหรับผู้หญิงนั้นนะฮะในช่วงนี้คุณสังเกตจะมีพวกถ้ำมองใส่ใจสนใจคุณ เป็นผู้ชายก็จะมีคนมา พูดคุยมีสาวๆเข้ามาพูดคุยมีคนอยากพูดคุยเข้าหาคุณ เป็นช่วงห่วงดวงชะตาที่ ท่านใดหากินจากต่างประเทศนะฮะจะมีโอกาสที่ดีมากนะฮะท่านใดทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะได้ลาภผลท่านใดทำอะไรเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็เกิดลาภผลนะฮะมันจะแปลว่าจะได้เงินเก่าได้ใช้เงินเก่าได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ท่านใดทำธุรกิจออนไลน์ขึ้นสัญญาณความเชื่อนะฮะโทรคมนาคมการสื่อสารทางไกลมีความสำเร็จ นะฮะในดวงดาวเนี่ยนะฮะ ดาวการงานยังโคจรได้ตำแหน่ง มหาจักรนะฮะ ในช่วงที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้นะฮะไปจนถึงประมาณปลายเดือนกันยายนถึงประมาณวันที่18โดยประมาณนะ20 กว่าฉะนั้นแล้วดาวพุธอยู่จุดนี้ก่อนจะเคลื่อนได้ตำแหน่งยิ่งใหญ่รุนแรงได้ตำแหน่งมหาอุดปลายเดือนนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาเนี่ยท่านใดที่รอ โปรโมท รอขั้นรอตำแหน่งนะฮะรอความก้าวหน้าจากงานจะได้เพราะท่านรองานใหญ่นะฮะรอขยับงานใหญ่รอขยับโปรเจกต์ใหญ่ๆจะมีความสำเร็จนะฮะตั้งแต่ปลายเดือนนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลา ในช่วงนี้นะฮะเหมาะดีลงานลับๆนะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเหมาะดีลงานลับๆเหมาะติดต่องานลับๆเหมาะทำธุรกิจออนไลน์บางท่านไปเกี่ยวพันกับธุรกิจออนไลน์ธุรกิจไม่มีหน้าร้านนะฮะ ก็เกิดขึ้นได้ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าธุรกิจที่ไม่ถูกต้องมากนักมันเป็นคุณให้กับคุณระยะสั้นๆในช่วงนี้ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะซุ่มเงียบเพื่อทำอะไรบางอย่าง คุณจะซุ่มเงียบเพื่อไปทำอะไรบางสิ่งจะมีใครบางคนคนใกล้ตัวก็ได้นะมาขอคำปรึกษาคุณนะฮะ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะฮะเป็นช่วงห่วงดวงชะตาที่คุณจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้นแต่ระวังอวัยวะบางส่วนของคุณชำรุดทรุดโทรมหรือคุณจะมีการเดินทางไกลกระทันหัน ก็เกิดขึ้นได้นะฮะเป็นลักษณะของการเดินทางไกลไม่ได้วางแผนหรือมีการติดต่องานดิวเอกสารหรือจัดการเอกสารบางอย่างที่ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า มันจะแปลอย่างนี้ก็ได้เอกสารบางอย่างของคุณเนี่ยที่ดำเนินการหรือดำเนินไปเนี่ย มันมีการแก้ไขมันมีการเลื่อนมันมีการเคลื่อนมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือคุณจะมีการดิวเอกสารหรือดิวงานแบบลับๆหรือได้ไปทำงานอะไรบางอย่างแบบลับๆได้ไปติดต่องานราชการแบบลับๆนะหรือว่าติดต่องานบางอย่างไม่ได้เป็นพิธีรีตองมากนักนะฮะก็จะเกิดขึ้นได้ ในดวงดาวเนี่ยนะฮะมีเรื่องลับลมคมในเกี่ยวกับงานมีเรื่องลับคมในเป็นเรื่องราวส่วนตัวที่บอกใครล่วงรู้ไม่ได้หรือคุณจะมีเรื่อง บางเรื่องที่ต้องปกปิดหรือไม่อยากเปิดเผยออกไปกับคนใกล้ตัวนะฮะที่คุณรู้จักคุ้นเคย ในดวงเนี่ยฮะระวังของหายเอกสารหายหาไม่เจอนะฮะเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์พังเครื่องใช้ไฟฟ้าพังเสียหายหลอดไฟดับนะฮะไฟฟ้าตกนะฮะน้ำประปามีปัญหาอะไรลักษณะเนี้ยนะฮะเครื่องอำนวยความสะดวกในบ้านเครื่องมือสื่อสารหล่นแตกหักหรือมีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ดาวอังคารยังโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะจะมีโอกาสติดต่อเครือข่ายใหญ่เพื่อนที่มีขั้นมีตำแหน่งเครือข่ายที่มีขั้นมีตำแหน่งเครือข่ายที่มีเป็นคนระดับสูงเป็นคนที่เคยมีขั้นมีตำแหน่งสูงก็ได้ได้ติดต่อ นะฮะได้เครือข่ายใหม่ก็ได้ จะแปลว่าคุณเนี่ยนะฮะจะเป็นช่วงที่ จะมีเรื่องให้โมโหใจร้อนวู่วามได้ง่ายนะฮะนะระวังนะถ้าอยู่กับแฟนอยู่กับใครก็ตามนะฮะอยู่ดีมีคนอยู่ดีคุณจะได้ชักสีหน้าแสดงออกทางด้านสีหน้าหรืออารมณ์ใส่เขาทำให้เขามองคุณผิดหรือมีการโต้แย้งโต้เถียงหรือมีปัญหากันได้ มันถ้าจะไปเกี่ยวพันกับมรดกหรือมันจะแปลว่าคุณจะได้ไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศหรือจะแปลว่าคุณจะมีการเจ็บป่วยอวัยวะบางส่วนคุณชำรุดทรุดโทรม ก็เป็นไปได้แต่ท่านใดเดินทางไกลในช่วงนี้นะก็เป็นไปก็แก้ดวงหน่อยนะฮะไม่ฉะนั้นจะเจ็บป่วยอวัยวะบางส่วนจะได้ทำงานหนักจะนอนดึกก็ได้ ลักษณะของดวงดาวเนี่ยนะฮะ ในช่วงนี้นะฮะในด้านของความรักดาวความรักเป็นราชาโชค นะฮะก็ยังคือท่านมีคู่เนี่ยนะฮะ ก็พร้อมที่จะรับ การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมหรือได้การช่วยเหลือต่างๆนะถ้าใครที่มีคู่นะฮะอยู่นะ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยนะฮะท่านใดที่ มีคู่เนี่ยดาวอาทิตย์ตีโกงกับดาวพฤหัสที่มีปัญหากันนะฮะก็ลองมีโอกาสที่จะคุยกันได้นะหากรีบคุยกันนะฮะในช่วงนี้นะ แล้วก็ในดวงเนี่ยมันจะมีลักษณะของ ดาวการงานเป็นวินาศนะฮะงานเอกสารบางอย่างจะผิดพลาดงานจะผิดพลาดหรืองานจะมีปัญหาหรือจะได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือระวังเอกสารผิดพลาดนะฮะหรือคุณจะมีการจัดการเอกสารออนไลน์ก็ได้นะ ในดวงเนี่ยระวังเจ็บป่วยบ้างนะในช่วงนี้แล้วก็ดาวอริก็เล็ง มันจะมีดาวเสาร์เนี่ยมันเล็งกับดาวประจำตัวนะฮะอยู่ในเรือนอริบางท่านบุตรบริวารเจ็บป่วยหรือมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับบุตรบริวารได้ด้วยนะฮะ ในดวงเนี่ยนะฮะดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะฮะโบราณเนี่ยนะฮะ เขาก็ เวลาเกิดมันแตกต่างกันนะฮะก็ต้องไปหาดูดวงนะแบบเฉพาะเจาะจงกับคนที่ศึกษาจริงๆจังๆอันนี้เป็นทายโดยรวม นะฮะเนื่องจากดวงคนเรามันมีดวงขึ้นดวงตกวิถีวาสนามันแตกต่าง นะฮะบรรดาเกจิอาจารย์นะฮะก็จะมีเครื่องรางนะฮะหรือแม้กระทั่งทุกประเทศนะในโลกใบนี้ก็จะมีเครื่องรางนะฮะเครื่องรางเป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้ดวงดีขึ้นหรือไม่ให้แย่ลงหรือดีขึ้นมีทั้งกัน มีทั้งแก้นะฮะ มีทั้งปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเครื่องรางมีหลายสายหลายศาสตร์นะฮะแต่ในที่นี้เนี่ยผมจะแนะนำเครื่องรางนะฮะที่ใช้เสริมดวงชะตา นะฮะเครื่องรางที่ผมแนะนำเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเครื่องรางที่ผมบูชามาและศึกษาถึงพิธีกรรมนะฮะวิธีการปลุกเสกนะฮะแม้กระทั่งที่มาที่ไปนะฮะเครื่องรางนะฮะในที่นี้เนี่ยผมจะแนะนำเครื่องรางหนึ่งที่เกี่ยวโยงกับศาสนานะฮะเป็นเครื่องรางชั้นสูงนะฮะที่เห็นในมือผมเนี่ยนะฮะ นี่คือตะกรุดนะฮะตะกรุดนกคุ้ม8ทิศนะฮะ ตะกรุดนกคุ้ม8ทิศเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องรางนะฮะโบราณนะฮะ ใช้เสริมดวงชะตาสำหรับรากชะตาหรือผู้ใดที่ ไม่มีหลักทรัพย์นะฮะผู้ใดที่รักษาทรัพย์ไม่อยู่นะฮะจะเสริมในเรื่องของผู้ใดที่มี ทรัพย์น้อยนะฮะคือบางคนเนี่ยมีทรัพย์เยอะเกิดมามีมรดกเยอะแต่ล่อยหลอหมดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมาะบูชา นะท่านใดที่ผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่นะฮะยังมีหนี้สินอยู่นะฮะก็จะมีหลักทรัพย์เป็นของตนก็คือบ้านคุณที่ผ่อนอยู่ยังเป็นของธนาคารเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยน้ำก็จะเสริมนะฮะในเรื่องของหลักทรัพย์ตรงนี้ก็จะกลายเป็นของคุณโดยเร็วเพราะฉะนั้นตะกรุดนกคุ้ม8ทิศเนี่ยนะฮะ ก็จะกันภัยทั้ง8ทิศด้วยนะฮะโบราณว่าถ้าบูชาก็ บ้านจะไม่ไฟไหม้ศัตรูจะแพ้ภัยหรือต้องห่างเหินหรือหยุดเป็นศัตรูนะฮะมีตำนานเล่าว่านะฮะเดี๋ยวขอบอกก่อนบอกตำนานเนี่ยข้างในตะกรุดเนี่ย จะประกอบด้วยลูกนกคุ้มเป็นนกคุ้มนะทั้งหมด8ตัวซึ่งเป็นตัวแทนแต่ละทิศ นะฮะและจะมีอักขระเขียนนะด้านข้างเป็นอักขระโบราณนะฮะเขียนว่านะ นะมาจากนะโมพุทธายะ เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่จะพระพุทธเจ้าที่จะมาเกิด5พระองค์ในภัทรกัปนี้ที่เราอยู่นี้นะฮะ ก็ขลังมากนะฮะเกี่ยวโยงกับพุทธองค์ก็คือว่ามีช่วงหนึ่งที่พระพุทธองค์เนี่ยนะฮะท่านได้เดินเข้าไปในป่า นะไปธุดงค์นะฮะแล้วก็มีชาวบ้านวิ่งหนีไฟป่ามาเจอพระพุทธองค์แล้วก็ไฟป่าก็หยุดพระพุทธองค์บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรานะที่ไฟป่าดับนะฮะชาวบ้านเขานึกว่าเป็นอธินิหารจากพระพุทธองค์นะ พระพุทธองค์บอกว่าเป็นเกิดจาก บารมีเก่าเกิดจากสัจจะอธิษฐานของเราในครั้งที่เราเกิดเป็นลูกนกคุ้ม ที่แม่ของเรากับพ่อเราบินหนีในขณะไฟป่าลามเข้ามาจะเผารังเรา เราก็บินไม่ได้นะฮะเพิ่งเกิดจากแตกไข่อะนะฮะแล้วก็บินไม่ได้ขาก็ไม่แข็งแรงก็เลยตั้งสัจจะอธิษฐานไฟป่ากับหยุดฉะนั้นผู้ใดบูชานกคุ้มนะฮะจะรักษาทรัพย์สินได้เหมือนกับลูกนกรักษารังและรักษาชีวิตตัวเองศัตรูก็จะแพ้ภัยนะศัตรูทำอะไรไม่ได้นะฮะนะก็จะมีทรัพย์สินนะฮะท่านใดที่มีหนี้นะฮะ บ้านเนี่ยยังไม่เป็นของตนเนี่ยก็จะมีหลักทรัพย์เป็นของตนเหมือนกับลูกนกมีรังเป็นของตนนะฮะนะท่านใดสนใจลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะฮะลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะวันนี้สวัสดีครับ